วันนี้เรามีเสียงจากแขกพิเศษในงาน 60 ปี SuperRich สีส้ม มาฟังกันครับ แขกพิเศษของเราคนนี้คือแบม จากช่อง Risabammiim อินฟลูสายท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักกันดี วันนี้มาแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับ SuperRich สีส้ม
เคยไปต่างประเทศแล้วไม่ได้พกเงินสดไป คือพกไปน้อยประมาณนี้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยเหมือนเราอยากกินสตรีทฟู้ดเราไม่มีเงินสดก็คือเดินหาตู้ ATM นานมากลำบากเลยอะค่ะ ก็เลยเห็นความสำคัญกับการแลกเงินสดไปแบบเพื่อฉุกเฉินน่าจะดีกว่าค่ะ ก็แน่นอนว่า SuperRich สีส้มค่ะ <laughs> ใช้บริการประจำค่ะ แล้วก็ใช้ตลอดเลย ตั้งแต่แบบไปเที่ยวมา แล้วก็เวลามีคนถามเออแลกเงินที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำ SuperRich สีส้มค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือ rate ดีมากมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่าการบริการ เพราะว่าพี่พนักงานน่ารักมาก แล้วก็แนะนำดีค่ะ แล้วก็เรื่องความน่าเชื่อถืออยู่มา 60 ปีแล้วอ่ะก็น่าเชื่อถือมากๆ ดีใจมากที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการบริการแบบว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ ทั้งทันสมัยแล้วก็น่าเชื่อถือพนักงานใส่ใจนะคะ แล้วก็รวดเร็วด้วย ในส่วนของ rate ก็โอเคหมดแล้วว่าไม่รู้จะแนะนำอะไรเลยเพราะดีดีแล้วก็จะเป็นลูกค้าเป็น loyal customer ต่อไปค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่า SuperRich สีส้ม คือเพื่อนร่วมทางของนักเดินทางทุกคน SuperRich Exchange.